สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมในช่องของสาวสีสาวอีสาน Channel นะคะ Hello everyone, welcome back to my channel สาวสีสาวอีสาน Channel มื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อวันหยุดของสาวสีนะคะสิพาพี่ๆน้องๆนะคะสิพาอ่าไปเที่ยวนะคะรอบอ่าแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะคะอ่าแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะและตอนนี้นะคะที่กำลังเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นท่าเรือของจังหวัดนนทบุรีนะคะท่าน้ำนนท์เนี่ยนะคะก็จะมีอ่าหอนาฬิกานะคะตรงท่าเรือพอดีเลยนะคะรอบๆนี่นะคะก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆท่าเรือนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งหมุนเบิ่งรอบๆนะคะก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ สถานีโดยสารนนทบุรีนะคะเป็นท่าเรือนะคะเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้คนก็สิบ่หลายนะคะเพราะว่าเป็น อ่าสถานการณ์โควิดนะคะ Social Distancing นะคะก็คือคนบ่หลายก็สิประมาณเนี้ยค่ะแต่เก่าคนสิหลายของขายก็สิหลายนะคะตลาดท่าน้ำนนท์นะคะ อันนี้นะคะก็จะให้เขาไปเบิ่งนะคะบริเวณอ่าภายในนะคะก็สิมีการซื้อตั๋ว เนี่ยค่ะก็จะเป็นอ่าสถานที่ต่างๆนะคะว่าเราสิไปไสอิหยังนะคะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยค่ะก็จะเป็นแผนที่ให้เบิ่งว่าเราสิไปไสแหน่นะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นที่ขายขายตั๋วนะคะ ราคาตั๋วก็อยู่ที่สิบห้าบาทเด้อค่ะถ้าบ่จอดเลยเราไปถึงไกลสุดก็สิบห้าบาทค่ะสุดซอยสุดท่าเลยนะคะ อันนี้ก็สิมีรอบของเวลาของเพิ่นนะคะสิมีรอบของเพิ่นอยู่ ว่าออกจักโมงจักยามนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวสิพาถ่ายเบิ่งรอบๆนะคะบริเวณศาลาที่เขานั่งรอนะคะนั่งรอเรือออกนะคะก็สิให้เบิ่งวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะว่าความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นจั่งใดนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแลงๆเด้อค่ะ อ่าสาวศรีก็ออกมาบ่แม่นช่วง อ่ากลางวันปานใดนะคะออกมาประมาณช่วงประมาณสามโมงสี่โมงแล้วค่ะเป็นช่วงเย็นเย็นแล้วเด็กน้อยเลิกโรงเรียนแล้ว เนี่ยนะคะสถานีนนทบุรีนะคะท่าน้ำนนท์นะคะ ก็บรรยากาศเย็นสบายค่ะบ่ร้อนนะคะ แล้วก็บ่บ่ค่อยสกปรกปานใดนะคะคนบ่ค่อยหลาย นะคะนักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีนะคะหลังจากนั้นนะคะพอเรือมานะคะสาวศรีก็สิไปลงเรือกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือนั่งเลยนะคะเพิ่นก็สิให้เว้นระยะห่างอยู่นะคะในเรือเนาะ ก็คือบ่มีผู้ใดนั่งนำดอกค่ะก็คือนั่งผู้เดียวแบบนี้นะคะเขาจะเว้นระยะห่างของเรือก็ช่างนะคะอากาศนี่เย็นสบายมากเลยค่ะก็คือเนี่ยค่ะก็สิมี อ่าคนบ่ค่อยหลายบ่แออัดจ้ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อ่าของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อ่าถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆได้ รับชมกันนะคะเย็นสบายมากเลยค่ะแม่น้ำเจ้าพระยา อ่าขอให้หวังว่าพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมในอั่นช่องของสาวศรีสาวอีสาน Channel นะคะสิชออ่าชอบใจนะคะสามารถกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่ออกมาเฮ็ดคล้ายๆว่าเป็นท่องเที่ยวจั่งซี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าวัดต่างๆนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะวิววิว
วัดสร้อยทอง วัดสร้อยทอง สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ของวัด อ่าแต่ละวัดนะคะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ก็สิมีสวยงามอันนี้น่าจะเป็นวัดอั่น
วัดสร้อยทอง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวัดสร้อยทองนะคะ
วัดสร้อยทอง For passengers alighting here,
สถานีอั่นสำหรับ อั่นเรือที่เข้าท่านะคะเป็นท่าเรือนะคะ
please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออก
เนี่ยเป็นวัดสร้อยทองวัดสร้อยทองนี่ก็สิ มี
Please mind the gap between the boat and the pier.
คนมาทำบุญค่อน ข้างที่จะหลายเป็นวัดค่อนข้างที่จะชื่อเสียงใหญ่อยู่คือกันค่ะอ่าเนี่ยนะคะในอ่าที่จอดเรือนะคะท่าเรือนี่ก็สิมีนกพิราบนะคะเขามาให้อาหารนกอาหารปลาหลายแล้วก็สวยงามมากเลยเนี่ยค่ะมีนกพิราบเดี๋ยวให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งมีฝูงนกพิราบหลายหลายก็งามอยู่ล่ะค่ะแต่ว่ามันอาจสิบางเทื่อมันอาจสิมานำเชื้อโรคก็เวลามาให้อาหารนกให้อาหารปลาก็ให้แล้วแล้วก็ระมัดระวังนะคะ
ได้ที่ท่าเรือนี้
หลังจากนั้นเราก็นั่งไปเรื่อยๆนะคะก็จะเป็น
Next pier
ชบ
วัดอรุณ
ชมอั่นวัดอาราม หลวงนะคะวัดแก้วนะคะ
Change here for ท่าเตียน Ferry for วัด
วัดแก้วมรกตบ่วัดพระแก้ว <laughs> เป็นวัดพระแก้วเบิ่งจั่งใดก็สวยงามนะคะเนี่ยค่ะนี่บริเวณนี้ก็สวยงามเลยนะคะเป็นมุมของวัดพระแก้วหลังจากนั้นเราก็ใกล้สิถึงอั่นจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะเพราะว่าสาวศรีสิมาวัดอรุณนะคะวัดอรุณนี่ค่ะมีวัดใหญ่วัดยักษ์สองวัดนะคะนี่ค่ะตรงข้ามกันนี่ล่ะค่ะกับวัดพระแก้วอยู่ฝั่งทางนี้วิวก็สิสวยงามเดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะคะเนาะเอาวิวสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องไปเบิ่งกันนะคะเนาะค่ะจุดหมายปลายทางเราก็ใกล้สิถึงแล้วนะคะวัดอรุณนะคะวัดแจ้งวัดอรุณนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวให้พี่ให้น้องไปเบิ่งดีกว่านะคะเอาวิวงามๆบรรยากาศตอนแลงๆสดชื่นสดชื่นอากาศเย็นสบายมาฝากพี่ฝากน้องนะคะไปดูกันเลยจ้า
วัดอรุณ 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 For passengers alighting here, please stand by at
แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะพอเข้าไปถึงนะเราก็ย่างย่างเข้าไปนะคะก็ก็สิมีจุดคัดกรองนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าสำหรับเราเวลาเราสิเข้าไปวัดเข้าไปหยังจั่งซี้เราก็สิมีจุดคัดกรองเช็กอุณหภูมินะคะโดยการใช้เซ็นเซอร์นะคะก็คือใช้กล้องเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิของเราได้เลยนะคะก็จะมีวัดบอกหก สามสิบหกจุดหกศูนย์ผ่านนะคะก็ย่างเข้าไปนะคะก็สิพา พี่ๆน้องๆนะคะ ที่เขามาเยี่ยมชมนะคะ ในช่องของสาวศรีก็สิมาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนะคะ มาวัดคนสิบ่หลายปานใดนะคะ ชอบอากาศแบบจั่งซี้ล่ะค่ะ แบบคนบ่หลาย ในวัดก็สิเงียบสงบ มีธรรมชาติร่มรื่นได้ดีนะคะ มีทั้งวัดแจ้งวัดอรุณนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เนี่ยค่ะ สองวัดจะเป็นคนละสไตล์นะคะ ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นแบบ อ่า ให้ขึ้นไปแบบที่สูงๆนะคะ วัดนี้เพิ่นก็สิเป็นวัดอรุณเนาะ เพิ่นก็สิมียักษ์สองตัวนะคะ เฝ้าประตูยักษ์ อั่น เฝ้า อั่น วัดอยู่นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ เว้าบ่เก่งแล้วก็แค่มาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็บรรยายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะคะ สำหรับผู้ใดที่มักนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวศรี กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของสาวศรีสาวอีสาน Channel เด้อค่ะเด้อ